เสียงแกรกของดินสอกดดังขึ้นเป็นจังหวะ แพรวานักเขียนการ์ตูนวัย 27 ปี นั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานที่รกไปด้วยสมุดสเก็ต ถ้วยกาแฟและขนมที่ยังแกะไม่หมด เธอถอนหายใจราวกับโลกนี้ไม่เหลือความสุข เพราะ deadline ของดวงใจแห่งเซเรนเทีย ซีรีส์แฟนตาซีขายดีของเธอกำลังจะถึงพรุ่งนี้เช้า แต่เธอยังติดอยู่ตรงฉากคาถาเปิดประตูข้ามภพที่คิดเท่าไหร่ก็ไม่พอใจสักที ให้ตายสิ ถ้าฉันมีเวทมนต์จริง ๆ ก็คงเสกให้ต้นฉบับเสร็จไปแล้ว แพรวาบ่นกับตัวเองพร้อมขีดเส้นลงบนกระดาษแรงกว่าปกติ เธอวาดภาพนางเอกของเรื่อง เซเรนา เจ้าหญิงนักรบผู้มีดวงตาสีฟ้าราวคริสตัล ผมสีทองยาวสลวย สวมเกราะเงินและถือดาบเวทประกายระยับ ในพล็อตที่เธอเขียน เซเรนาเป็นคนตรงไปตรงมา เชื่อในโชคชะตา และตามหาคู่แท้ที่ถูกทำนายว่าจะอยู่โลกอื่น เมื่อเส้นสุดท้ายของวงเวทบนหน้ากระดาษถูกตัดจบ แพรวาก็เอื้อมมือไปหยิบกาแฟ แต่ ฟุบ แสงสีทองวาบออกมาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์และสมุดสเก็ตช์พร้อมกัน ลมหมุนวนจนเอกสารปลิวว่อน อะไรวะเนี่ย แพรวาแทบจะคว้ากาแฟเป็นอาวุธ แล้วร่างหนึ่งก็ก้าวออกมาจากกลางแสง สูงเพรียว สวมเกราะเงินเงาวับ ดวงตาสีฟ้าคมกริบ มองมาที่เธอเหมือนพบของมีค่าที่ตามหามานาน ในที่สุดข้าก็พบเจ้าแล้ว คู่แท้ของข้า เสียงหวานปนทรงพลังเอ่ยขึ้นพร้อมรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจแพรวาเต้นผิดจังหวะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ คุณเป็นใคร เข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง แพรวาเอื้อมคว้ามือถือเตรียมโทรแจ้งตำรวจ หญิงสาวในชุดเกราะกลับย่อตัวลงนิดหนึ่งราวกับทำความเคารพ ข้าคือเซเรนา เจ้าหญิงนักรบแห่งเซรันเทีย โลกแห่งเวทมนต์ และเจ้าคือคู่แท้ที่คำทำนายได้บอกไว้ แพรวาอ้าปากค้าง ก่อนจะชี้ไปที่สมุดสเก็ตช์บนโต๊ะ ไม่ใช่ว่า คุณคือตัวละครในการ์ตูนที่ฉันเพิ่งวาดเมื่อกี้หรอคะ เซเรนายิ้ม ข้าก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด แต่ดวงชะตาได้นำพาข้ามาที่นี่เพื่ออยู่เคียงข้างเจ้า พูดจบก็เดินเข้ามาใกล้แบบไม่สนว่าคนถูกจีบจะช็อกอยู่ แพรวาถอยกรูด หยุดเลยนะ อย่าเข้ามา แต่ยังไม่ทันจบประโยค เซเรนาก็โผเข้ากอดเธอแน่น กลิ่นหอมอ่อนๆจากผมสีทองลอยแตะปลายจมูก อุ่นดีจัง เซเรนาพึมพำ ส่วนแพรวาใบหน้าร้อนวูบ จนเผลอคิดว่า นี่เรากำลังโดนตัวละครในหัวตัวเองกอดอยู่จริง ๆ เหรอเนี่ย แสงเวทยังคงวาบเล็กๆในห้อง ราวกับย้ำว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นจริง และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิต
เช้าวันถัดมา แพรวาตื่นขึ้นพร้อมความคิดว่าทุกอย่างเมื่อคืนเป็นเพียงฝัน จนกระทั่งเธอได้ยินเสียง แครกแครกปึ้ง ดังมาจากครัว โอ้พระเจ้า เธอยังอยู่จริง ๆ แพรวาถอนหายใจยาวก่อนจะเดินไปดู ภาพที่เห็นคือเซเรนาในชุดเกราะครึ่งบน แต่ครึ่งล่างเปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นลายการ์ตูนที่แพรวายื่นให้เมื่อคืน เธอกำลังยืนงงอยู่หน้าตู้เย็น มืออีกข้างถือมีดดาบเวทเสียบเข้าไปในช่องแช่แข็ง เจ้ามีหีบเยือกแข็งวิเศษนี่นา ข้าเปิดแล้วพบภูเขาน้ำแข็งในนั้น ข้ากำลังจะพิชิตมัน เซเรนาพูดจริงจัง นั่นมัน ตู้เย็น ไม่ใช่ภูเขาน้ำแข็ง แพรวารีบวิ่งไปดึงดาบออก คุณจะทำมันพังนะ จากนั้นไม่กี่นาทีต่อมา เซเรนาก็ไปจ้องไมโครเวฟอย่างสงสัย นี่คือกล่องอบแสงวิเศษใช้ปรุงอาหารสินะ ไม่รอให้แพรวาตอบ เธอเปิดไมโครเวฟ ยัดขนมปังเข้าไป ปิ้ง กลิ่นไหม้โชยออกมาอย่างสง่างาม แพรวารีบปิด โอ้ย เดี๋ยวบ้านไฟไหม้หรอก เซเรนากระพริบตา ในโลกของข้า อาหารปรุงด้วยเปลวไฟมังกร นี่จึงอ่อนนัก แพรวากุมขมับ นี่เราเอาใครมาอยู่ด้วยวะเนี่ย แต่ยังไม่ทันได้บ่นมากกว่านี้ เซเรนาก็ยื่นดอกไม้สีฟ้าสดใสให้เธอ ข้าเสกขึ้นมาให้ เพื่อขอบคุณที่เจ้าให้ข้าพักในอาณาจักรของเจ้า แพรวาตะลึงเล็กน้อย เพราะดอกไม้ที่อยู่ในมือมีหยดน้ำระยิบระยับ เหมือนเพิ่งเก็บจากทุ่งหญ้าเวทมนต์ หัวใจเธอเต้นแรง นี่เรากำลังถูกตัวละครในงานตัวเองจีบอยู่จริง ๆ ใช่ไหม เออ ก็ขอบคุณนะ แพรวารับไว้แบบเขินๆ เซเรนากลับยิ้มกว้าง รอยยิ้มของเจ้าสวยยิ่งกว่าดอกไม้นี้ เฮ้ย พูดตรงขนาดนี้เลยเหรอ แพรวาหน้าร้อนทันที และตลอดทั้งวันนั้น เซเรนาก็เดินสำรวจบ้านเหมือนกำลังทำภารกิจในดินแดนใหม่ ทุกอย่างเต็มไปด้วยมุกฮา เอาหูฟังมาใส่เหมือนสร้อยศักดิ์สิทธิ์ คิดว่าน้ำยาล้างจานคือยาน้ำฟื้นพลัง แต่ทุกครั้งที่แพรวาหัวเราะ เซเรนาจะมองเธอเหมือนนั่นคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในโลก ตอนนี้ความรู้สึกของแพรวาเริ่มเปลี่ยน จากความระแวง กลายเป็นความอยากรู้ว่าผู้หญิงคนนี้จะทำให้ชีวิตเธอปั่นป่วนได้ขนาดไหน เช้าวันถัดมา แพรวาตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียงเคาะประตูห้องนอน เธอเปิดประตูออกมา แล้วต้องชะงัก เซเรนายืนอยู่ตรงหน้าในชุดเกราะเต็มยศ แต่บนหัวสวมมงกุฎดอกไม้สีรุ้งแปลกตา มือข้างหนึ่งถือดาบเวท มืออีกข้างถือถาดที่มีขนมปังกับน้ำส้ม เช้าวันนี้ข้าได้ทำอาหารเช้าเพื่อเจ้าด้วยตนเอง เซเรนาพูดอย่างภูมิใจ แพรวากวาตาดูขนมปังที่ไหม้ขอบ และน้ำส้มที่มีเศษกลีบดอกไม้ลอยอยู่ คุณใส่อะไรลงไปในน้ำส้มคะ กลีบอัญชันแห่งแสงจันทร์ มันจะทำให้หัวใจเต้นแรงยามสบตาคนรัก พูดจบก็ยื่นแก้วให้แบบไม่ให้ปฏิเสธ แพรวารับแก้วมาอย่างจำใจ ให้ตายเถอะ นี่ไม่ใช่การจีบแล้ว มันคือการบุกยึดหัวใจชัดๆ ตลอดทั้งวันนั้น เซเรนาเริ่มปฏิบัติการตามจีบแบบจัดเต็ม ตอนที่แพรวาออกไปซื้อของ เซเรนาเสกดอกไม้ผุดขึ้นตามทางเดิน ราวกับพรมต้อนรับ เด็กแถวบ้านตื่นเต้น แต่แพรวากลับทำหน้าเหวอ เพราะกลัวคนจะสงสัย คุณไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้มัม แพรวาพยายามปราม เซเรนากลับยิ้มหวาน ข้าทำ เพราะข้าสัญญากับหัวใจตัวเอง ว่าจะทำให้เจ้ามีความสุขที่สุด พีคสุดของวันคือตอนขากลับ กิ่งไม้จากต้นใหญ่ใกล้ฟุตบาทหักลงมาโดยไม่ทันตั้งตัว แพรวากำลังจะก้าวเข้าไปพอดี แพรวา เสียงของเซเรนาดังขึ้น พร้อมร่างสูงที่พุ่งเข้ามาดึงเธอไว้แน่น ดาบเวทในมืออีกข้างฟาดตัดกิ่งไม้ขาดครึ่งอย่างแม่นยำ กลีบดอกไม้จากคาถาร่วงลงมารอบตัวพวกเธอ เซเรนาก้มมองด้วยสายตาอ่อนโยน ข้าจะปกป้องเจ้า ไม่ว่าจะต้องสู้กับอะไร หัวใจแพรวาเต้นแรงจนเธอต้องหลบตา ก็แค่กิ่งไม้นะ ไม่ใช่มังกร แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนเพิ่งถูกปราบให้แพ้ไปเรียบร้อยแล้ว และนั่นคือวันที่แพรวาเริ่มรู้ว่า การถูกตามจีบด้วยเวทมนต์อาจอันตรายกว่าที่คิด เพราะไม่ใช่แค่กายที่หวั่นไหว แต่หัวใจเธอก็เริ่มจะถูกยึดครองเช่นกัน
บ่ายวันเสาร์แพรวากำลังนั่งร่างต้นฉบับอยู่ที่โต๊ะทำงาน เสียงกริ้งก้องดังมาจากประตูรั้วหน้าบ้าน แพรวา อยู่บ้านป่ะ เป็นเสียงของพิมพ์เพื่อนบ้านและเพื่อนสนิทที่สนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียน แพรวาลุกไปเปิดประตู มีอะไรเหรอพิมพ์ แต่พิมพ์กลับชะงักทันทีที่เห็นร่างสูงในชุดเกราะเงินยืนอยู่ข้างหลังแพรวา นี่ใคร นักแสดงคอสเพลย์หรือแฟนแก พิมพ์ทำตาโต หันไปมองสลับระหว่างแพรวากับเซเรนา แพรวารีบโบกมือ ไม่ไม่ไม่ แค่เพื่อนจากต่างจังหวัด แต่ยังไม่ทันจะอธิบายเซเรนาก็เดินเข้ามาประกบข้างแพรวา แขนแข็งแรงพาดไหล่เธอไว้ ก่อนจะพูดเสียงนิ่งแต่มั่นใจ
ข้าคือคู่แท้ของแพรวา พิมพ์อ้าปากค้าง คู่แท้ เดี๋ยวนะ แกเพิ่งมีแฟนแล้วไม่บอกฉันเนี่ยนะ แพรวารีบหันไปจ้องเซเรนา คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย เซเรนาไม่สนใจ กลับยิ้มหวานให้พิมพ์ แพรวาเป็นของข้า แล้วก็ยื่นมือมากุมมือแพรวาแน่นอย่างเปิดเผย พิมพ์มองแล้วอมยิ้ม โอเค ไม่กวนละ ฝากดูแลเพื่อนฉันด้วยนะ คุณคู่แท้ พูดจบก็หัวเราะ แล้วเดินออกไป ปล่อยให้แพรวายืนหน้าแดงจนทำอะไรไม่ถูก คุณรู้ตัวไหมว่า พูดอะไรออกไป แพรวาเสียงเขินปนหงุดหงิด รู้สิ เซเรนาเอียงหน้าเข้ามาใกล้ ข้าต้องให้โลกนี้รู้ว่าเจ้าเป็นของข้าเพียงคนเดียว แพรวาหันหน้าหนีทันที จะบ้าตาย พูดแบบนี้ต่อหน้าคนอื่นได้ไงเนี่ย ช่วงเย็น แพรวาพาเซเรนาไปเดินเล่นที่ร้านกาแฟใกล้บ้าน แต่พนักงานชายที่เคยคุยกับแพรวาบ่อยดันเข้ามาทัก พร้อมยิ้มให้แบบมีนัย ไม่รอให้เขาพูดอะไร เซเรนาก็ขยับเข้ามายืนข้างแพรวา กอดเอวเธอไว้แบบแนบชิด แล้วมองชายคนนั้นด้วยสายตา ประหนึ่งว่า เจ้ากำลังรุกล้ำเขตแดนของข้า โดยไม่ต้องพูดสักคำ แพรวาหน้าแดงก่ำ รู้สึกทั้งอายทั้งตลก นี่มันไม่ใช่แค่ต่างวัฒนธรรมแล้ว แต่มันคือการครองพื้นที่หัวใจเต็มรูปแบบ และในค่ำคืนนั้น ขณะที่นั่งกินข้าวด้วยกัน แพรวาอดไม่ได้ที่จะถาม คุณจริงจังกับคำว่าคู่แท้แค่ไหน เซเรนามองเธอนิ่ง ๆ ก่อนจะยิ้มบาง ในโลกของข้า คู่แท้คือคนที่เราจะปกป้องไปจนวันตายคำพูดนั้นทำให้หัวใจแพรวาเต้นแรงอีกครั้ง โดยไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังตกหลุมพรางของยุทธการจีบแบบแฟนตาซีเข้าเต็มๆ เช้าวันอาทิตย์ แพรวาตื่นขึ้นมาพร้อมกลิ่นบางอย่าง ไม่ใช่กลิ่นกาแฟหอมๆ หรือขนมปังปิ้งกรอบๆ แต่เป็นกลิ่นเหมือน ควันไฟผสมสมุนไพร เธอวิ่งไปที่ครัว ก็พบเซเรน่าในชุดผ้ากันเปื้อนสีชมพูอ่อน ที่เขียนว่า I cook for my love ยืนถือกระทะที่กำลังพ่นควันเหมือนภูเขาไฟใกล้ปะทุ คุณทำอะไรอยู่ แพรวารีบวิ่งเข้าไปปิดเตา เซเรน่าหันมายิ้มภูมิใจ อาหารเช้าสำหรับคู่แท้ของข้า ไข่เจียวเวทป้องกันโรค แพรวามองไข่เจียวสีม่วงอมเขียว ที่เหมือนหลุดมาจากโลกแฟนตาซีจริง ๆ คุณใส่อะไรลงไปเนี่ย เพียงแค่สมุนไพรแห่งป่าเหนือ หยดน้ำตาดาวตก และเกล็ดของนกฟีนิกซ์ แพรวาถอนใจ นี่มันวัตถุดิบทำยามากกว่าอาหารนะ เมื่อเห็นว่าแพรวาไม่ยอมกิน เซเรนาจึงหันมาทำใหม่ แต่คราวนี้พยายามใช้วิธีตามแบบโลกมนุษย์ เธอหยิบไข่ขึ้นมา แล้วใช้ดาบเวทซับเปลือกออกแทนการตอก ผลลัพธ์คือครัวเต็มไปด้วยเศษไข่และเปลือกกระเด็นไปทั่ว แพรวาต้องเข้าไปช่วยจับมือเซเรนาให้ค่อยๆ ตอกไข่ แต่จังหวะที่เธอจับมือกัน ความใกล้ชิดทำให้เธอรู้สึกเหมือนเวลาช้าลง เซเรนามองเธอด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เจ้ามีมือที่อบอุ่นมาก ข้าชอบ แพรวาหน้าแดง รีบหันไปสนใจกระทะแทน หลังจากพยายามเกณฑ์เกือบชั่วโมง ในที่สุดอาหารเช้าก็เสร็จ เป็นไข่เจียวธรรมดาธรรมดา แพรวาหัวเราะออกมา <laughs> นี่สิ กินได้ เซเรนามองเธอกินด้วยแววตาพอใจ ราวกับได้พิชิตภารกิจสำคัญ ต่อไปข้าจะเรียนรู้ทุกเมนูของโลกเจ้า เพื่อทำให้เจ้ามีความสุข แพรวารู้สึกหัวใจเต้นแรงอย่างห้ามไม่ได้ นี่มันจะหวานไปถึงไหนกันเนี่ย
วันหยุดสุดสัปดาห์ แพรวาตัดสินใจพาเซเรนาออกไปเที่ยวในเมืองใหญ่ ทั้งสองคนเดินจับมือกันไปตามถนนท่ามกลางผู้คนวุ่นวาย เซเรนาตื่นตาตื่นใจกับทุกอย่าง ตึกสูง รถยนต์ และผู้คนที่สวมใส่แฟชั่นหลากหลาย เธอมองทุกอย่างเหมือนกำลังผจญภัยในโลกใหม่ จุดแรกที่ไปคือห้างสรรพสินค้า เซเรนาหยุดจ้องเครื่องเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์ด้วยสายตาเป็นประกาย นี่คือเครื่องฝึกฝนการทนต่อแรงเวทที่ทรงพลังใช่ไหม แพรวาหัวเราะ <laughs> มิใช่ นั่นคือเครื่องเล่นสำหรับความสนุกน่ะ อยากลองขึ้นไหม เซเรนาพยักหน้าอย่างตื่นเต้น แต่ทันทีที่รถเริ่มเคลื่อน เธอกรีดร้องเสียงหลงจนแพรวาต้องกอดแน่นเพื่อปลอบใจ ต่อมาทั้งคู่แวะร้านขายไอศครีม เซเรนาลองชิมรสดอกไม้คืนจันทร์ที่แพรวาแนะนำ หวานและเย็นชื่นใจมาก เหมือนน้ำค้างบนใบไม้ในรุ่งสาง เธอบรรยายด้วยความรู้สึกโรแมนติกจนแพรวายิ้มเขิน ในสวนสาธารณะตอนเย็น สองคนนั่งอยู่บนชิงช้าสวรรค์ที่หมุนขึ้นไปเรื่อยๆ ท้องฟ้าสีครามเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มทองของพระอาทิตย์ตก เซเรนาจับมือแพรวาแน่น โลกนี้ งดงามยิ่งกว่าในตำนานของข้า แพรวามองตาเธอ และเจ้าทำให้โลกนี้สวยงามขึ้นด้วย เสียงลมพัดเบาๆ พร้อมกับแสงสุดท้ายของวัน สองคนสบตากัน หัวใจเต้นแรงจนเหมือนไม่อยากให้เวลานั้นผ่านไปเร็ว ก่อนกลับบ้าน เซเรนากระซิบเบาๆ ข้าจะปกป้องเจ้า ไม่ว่าโลกนี้จะเป็นเช่นไร แพรวายิ้มตอบ แล้วเราจะก้าวไปด้วยกัน
วันหนึ่ง ในตอนเช้า แพรวากำลังรีบออกไปทำงาน แต่ทันใดนั้น สายฝนโปรยปรายลงมาอย่างไม่มีสัญญาณเตือน อ้าว ฝนตกแล้วเหรอ แพรวารีบคว้าร่ม แต่พอเธอหันไป เซเรนากลับยืนยิ้มมุมปาก พร้อมแสงสีฟ้าเรืองรองรอบตัว ข้าไม่ได้ทำให้ฝนตกหรอกนะ เซเรนาพูดเสียงเบา แต่ดวงตาสีฟ้าสว่างไสว พลังเวทของข้ากำลังถูกรบกวน ในอีกหลายวันถัดมา เหตุการณ์ประหลาดเริ่มเกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยที่เซเรนาไม่ทันตั้งตัว ดอกไม้ผุดขึ้นกลางถนน หรือไฟสว่างวาบในห้องนอนตอนกลางคืน หรือเสียงกระซิบแปลกๆ ที่ไม่มีใครได้ยิน แพรวาพยายามปลอบ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะหาทางแก้ แต่ในใจเธอก็เริ่มกังวลว่า ความจริงที่เซเรนามาจากอีกภพอาจทำให้ชีวิตของเธอวุ่นวายเกินไป ในคืนหนึ่งที่ฟ้าครึ้ม ขณะที่ทั้งสองนั่งคุยกัน เซเรนาก็ลืมตัวและปล่อยพลังเวทออกมา แสงสีน้ำเงินสว่างไสวเต็มห้อง พร้อมกับเสียงเพลงแผ่วเบา ราวกับโลกเวทมนต์กำลังมาเยือน ขอโทษนะ เซเรนาก้มหน้าพูด ข้าไม่ได้อยากให้เจ้าต้องลำบากเพราะข้า แพรวาเอื้อมมือจับไหล่ ตราบใดที่เราอยู่ด้วยกัน ไม่มีอะไรที่เราจะผ่านไปไม่ได้ ทั้งสองสบตากันด้วยความเชื่อใจและกำลังใจ ความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้พวกเธอใกล้ชิดมากขึ้น ยังเป็นสัญญาณเตือนถึงบททดสอบที่กำลังจะมาถึงในอนาคต
คืนหนึ่งในห้องนั่งเล่น แพรวานั่งจิบชาร้อน ในขณะที่เซเรนานั่งข้างๆ ใกล้กันมากกว่าปกติ บรรยากาศเงียบสงบ มีแสงเทียนสลัวสลัวๆส่องหน้าให้ทั้งคู่ดูอบอุ่น เซเรนาหยิบมือแพรวาขึ้นมาถือไว้แน่น มืออุ่นๆของเธอสัมผัสกับแพรวาจนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แพรวา เสียงเซเรนานุ่มลึกเต็มไปด้วยความรู้สึก ข้าพยายามจะพูดสิ่งนี้มานานแล้ว ข้ารักเจ้า แพรวาหลับตาลง สูดลมหายใจลึก ก่อนจะเงยหน้ามอง ดวงตาสีฟ้าของเซเรนาจ้องมาที่เธออย่างจริงจังและอ่อนโยน ฉัน แพรวาเริ่มจะตอบ แต่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทำให้ทั้งสองคนสะดุ้ง เซเรนาขำเบาๆ โชคชะตายังไม่ให้เราได้พูดคุยอย่างสงบสินะ แพรวาหัวเราะ หันไปกดปิดโทรศัพท์ แล้วหันกลับมาจับมือเซเรนาแน่นขึ้น ขอโทษนะ ฉันแค่ยังกลัวว่าความจริงของเรามันจะซับซ้อนเกินไป เซเรนาถอดมงกุฎดอกไม้ที่สวมไว้ แล้วค่อยๆนำมาวางลงบนหัวแพรวาเบาๆ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความรักและคำมั่นสัญญา ไม่ว่าภพไหน ข้าจะรอวันที่เจ้าเปิดใจ พูดจบ เซเรนาก็โน้มหน้าเข้ามา ใบหน้าของทั้งสองใกล้กันมาก จนแทบจะสัมผัสกันได้ ริมฝีปากของเซเรนาประทับลงบนริมฝีปากแพรวาอย่างแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ความอบอุ่นและความรู้สึกที่ซ่อนเร้นมานาน พุ่งทะลัก จนทั้งคู่แทบหยุดหายใจ แพรวาไม่ได้ผลักไส กลับส่งมือไปรองแก้มเซเรนาไว้ ในจุมพิตนั้นมีทั้งความหวาน ความเข้าใจ และความหวังว่าครั้งนี้จะไม่ต้องจากกันอีก หลังจากเลิฟซีนนั้น ทั้งสองนั่งกอดกันในความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย เซเรนากระซิบ เจ้าคือโลกของข้า แพรวายิ้ม แล้วฉันก็พร้อมเปิดใจให้เธอแล้ว
แสงทองอ่อนโยนจากพระอาทิตย์ยามเย็น สาดส่องผ่านหน้าต่างห้องนั่งเล่น เซเรนานั่งเงียบๆข้างแพรวา มือของทั้งคู่ยังคงประสานแน่น แพรวา เสียงของเซเรนาสั่นเครือ ประตูสู่โลกของข้ากำลังจะปิด หากข้าไม่กลับไปตอนนี้ จะไม่สามารถกลับไปได้อีก แพรวามองหน้าเซเรนาด้วยความตกใจและไม่อยากเชื่อ แต่เรายังไม่ได้พูดคำว่ารักอย่างเต็มที่เลย เซเรนากอดแพรวาแน่นขึ้น ข้ารักเจ้า มากที่สุดในโลกนี้และทุกโลกที่มีอยู่ ทั้งคู่เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนเซเรนาจะถอนหายใจแล้วพูดต่อ แต่ข้าจะหาทางกลับมา ต่อให้ต้องข้ามพันโลกก็ยอม คืนสุดท้ายก่อนจากลา แพรวาและเซเรนานั่งดูดาวด้วยกันในสวนหลังบ้าน เซเรนาชี้ไปที่กลุ่มดาวหนึ่ง นั่นคือดวงดาวที่ข้าจะใช้เป็นสัญญาณเพื่อกลับมา แพรวารู้สึกน้ำตาคลอ ฉันจะรอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เซเรนาคล้องแขนแพรวาไว้ แล้วกระซิบเบาๆ เราคือคู่แท้ของกันและกันจริง ๆ นะ รุ่งเช้าวันต่อมา แสงวาบสีทองล้อมรอบเซเรนาอย่างสวยงาม ก่อนที่เธอจะค่อยๆหายตัวไป พร้อมคำพูดสุดท้าย เจ้า คือโลกของข้า แล้วเราจะพบกันใหม่ แพรวายืนมองแสงนั้นจนจางหายไป น้ำตาไหลรินอย่างเงียบๆ แต่ในใจยังคงมีรอยยิ้มของความหวัง
วันหนึ่งที่ฟ้าสดใส แพรวากำลังนั่งวาดการ์ตูนอยู่ที่โต๊ะทำงาน จู่ๆ แสงสีทองอุ่นๆ ก็สาดส่องเข้ามาในห้อง เธอเงยหน้าขึ้น เห็นเซเรนายืนอยู่ตรงประตู ในชุดเกราะเงินเงางาม ผมทองสยาย และดวงตาสีฟ้าสดใสกว่าเดิม เซเรนายิ้มกว้างก่อนจะก้าวเข้ามา แล้วดึงแพรวาเข้ามากอดแน่นราวกับจะไม่ปล่อยอีกเลย ข้ากลับมาแล้ว เจ้าของหัวใจของข้า เสียงนุ่มลึกพูดขณะโอบรอบเอวแพรวา ในความเงียบที่อบอุ่น เซเรนาค่อยๆโน้มหน้าลงมา จุมพิตที่ริมฝีปากอย่างแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความรักที่ลึกซึ้ง แพรวารู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของหัวใจที่ถูกเติมเต็มจนล้น ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน เซเรนากระซิบ ก่อนจะเลื่อนมือไปแตะที่แก้มแพรวา และนี่คือคำมั่นสัญญาว่าจะไม่ปล่อยมือจากเจ้าอีก แพรวาตอบรับจุมพิตนั้นด้วยความอ่อนโยน มือของเธอไล้ไปตามเส้นผมของเซเรนาอย่างทนุถนอม ความรักของทั้งสอง ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความหวังที่ไม่สิ้นสุด คืนนี้ทั้งคู่หลับลงพร้อมกัน อยู่ในอ้อมกอดที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และคำมั่นสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป